ของผู้หญิงรับรองว่าคุณอยากรู้
กลับเข้ามานะคะ ใครจำได้โครงการเย็บเต้าเติมใจสู้ภัยมะเร็งนะคะเราเป็นการรวบรวมพลังผู้หญิงช่วยกันเย็บเต้าให้กับผู้หญิงที่อาจจะมีโอกาสพลาดพลั้งนิดหน่อยแม้โรคมาลุมทำร้ายพลาดพลั้งให้กับโรคไปแล้วนะคะตัดเต้านมทิ้งไปวันนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งในกลุ่มนี้กลับมาช่วยทำงานค่ะขออนุญาตให้กล้องจับแพนไปเลยสวยๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พวกพี่เหล่านี้นะคะกำลังร่วมกับบริษัทเซ็นทรัลรีเทลห้างเซ็นทรัลแล้วก็โรบินสันนะคะร่วมกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
โอ้โห ค่ะ
ค่ะ
จัดกิจกรรมที่ชื่อว่า
โบกไม้โบกมือได้ค่ะประหนึ่งนางงามมิสไทยแลนด์เวิลด์ค่ะ
กิจกรรมชื่อว่ามอบรอยยิ้มที่สดใสแก่ผู้ป่วยสตรีโรคมะเร็งนะคะ
ค่ะ
สมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ Digital Mammogram ให้กับสถาบันมะเร็งแห่งชาติเนื่องใน้วันแม่ค่ะแล้ว
โอ
ค่ะ
ก็กิจกรรมเนี่ยจะมีอีกครั้งหนึ่งใหญ่เลย
ค่ะ
สิบเจ็ด สิงหาคมที่สถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้พี่ๆมาร่วมรายการนะคะมาเยี่ยมพวกเรามาขอพลังจากพวกเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อส่งถึงเขาแล้ววันนั้นเขาจะมอบเงินบริจาคสองล้านแปดแสนบาทซื้อเครื่องมือแพทย์
อื ม
Digital Mammogram ให้กับสถาบันปรบมือ
ค่ะ
ค่ะ
ให้เขาหน่อย
เย้
จำได้ไหม
นี่คุณป้าสดใส
พี่เตือน
ป้า
เลย
อ่า
เตือน
นี่สาวกว่าตอนที่มาเย็บเต้ากับเรา
เ
เออเห็นด้วย
อีก
ออ
คือหลังจากที่ไม่เจอพวกเราก็ชีวิตเขาก็จะดี สดใสไม่เครียด
<laughs> พี่เตือนตอนนี้ก็ยังเย็บเต้าให้อยู่สำหรับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง อ๋อค่ะ
อ๋อเป็นเจ้าของเบเกอรี่แล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ค่ะคือก็ยังเย็บเต้าอยู่ที่สถาบันมะเร็งแถวโรงพยาบาล
เอย
รามาธิบดีใช่ไหมคะค่ะ
ช่วยกันนะคะ
เออ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขแล้วก็เต็มที่เลยกับบุญที่
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ทำ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะสุขภาพแข็ง
สาธุค่
ะ
แรงค่ะทุกท่านโอ้โ
ะ
ค่ะ
นะ
ห นะ
ค่ะ
นี่
อ่ะ
งั้นมาก็ดีแล้วนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ชวนไปเที่ยวอตกเลยนะคะ อย่าลืม
ค่ะ
อ๋อ
ไปค่ะ
มีอะไร
ของผู้หญิงรับรองว่าคุณอยากรู้